สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนครับ นี่ครับมาฮอดแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังลงของติดตั้งเวทีนะครับ มื้อแลงครับพบพ้อกันนะครับ ที่สนามตลาดลาวนะครับ มาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ เตยโสตายครับพี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศสดๆเลยตอนนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนอยู่ปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับอำเภออำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีนะครับ มื้อนี้ท้องฟ้าท้องฟ้าสดใสอีกแล้วทางปลอดโปร่งสวัสดีพี่วิชัยครับ สวัสดี สวัสดีคุณเขียดนะครับ มื้อมื้อนี้อากาศดีครับ แดดครับแต่ว่าแดดแห้งครับย่างบ่ได้เลยตอนนี้ ต้องนั่งไล่ในร่มผ้าไหมนะครับ แดดแห้งดีครับพี่น้อง นอนก็หลับๆตื่นๆก็มันร้อนครับนี่ทีมงานกำลังกำลังติดตั้งเวทีนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเช้าออกจากพุ่นหกโมงเช้านะครับหกโมงเช้ามาฮอดนี่เก้าโมงนะครับ ประมาณร้อยกว่าโลนะครับพี่น้อง สวัสดีทั้งห้าสิบคนนะครับเบิ่งพาเบิ่งบรรยากาศครับตอนนี้นะครับ เมื่อคืนบ่ไลฟ์ให้เบิ่งแหน่นะครับไลฟ์อยู่เด้อครับเมื่อคืนไลฟ์ให้เบิ่งอยู่ ช่วงกลางเนี่ยผมก็บ่รู้เป็นหยังนะครับ อัน อันโทรศัพท์อยู่ดีๆมันดับครับ ผมก็งงไอโฟนลงใส่มันร้อนไหมครับ ก็เลย ก็เลยเป็นย้านย้านนั่น เอฟ ซี เสียอรรถรสในการรับชมก็เลย ก็เลยเซาไลฟ์ก็เลยมาไลฟ์ช่วงเต้ยลาครับ ผู้ใดเบิ่งตอนตีสามน่าจะรู้ครับ นี่ทีมงานกำลังติดตั้งเวทีนะครับ คืนนี้มาเต้ยโสตายส่งพวกเรากลับบ้านกันเยอะๆนะครับนี่บรรยากาศดีครับมื้อนี้สถานที่กว้างกว้างแฮงครับทีมงานมาฮอดปุ๊บเลยครับลงของปั๊บสวัสดีพี่มรดีด้วยนะครับ ลงของก่อนเที่ยงก่อน หอดปุ๊บก็ลงของทันทีเลยนะครับพี่น้อง สิพยายามไล่เบิ่งนะครับ มื้อแลงอาจจะ ติดเพิ่นอยู่เพียงคูหรู เมื่อคืน เมื่อคืนบ้านเก่าพานทองมวลหลายสวัสดีพี่ ยันว่าอามถือสุ สุพรบ่ครับสุ เต้ยลาไลฟ์สดบ่เมื่อคืนผมไลฟ์สดนะครับเต้ยลาไปเบิ่งนะครับแล้วผมก็ลง YouTube พร้อม ไปเบิ่งได้นะครับ ช่วงเต้ยลานะครับ ฝากพี่น้องติดตามน้ำในกันแล้วกันครับสองช่องสามช่องทางนะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวของคำผุนร่วมมิตรนะครับบ่ว่าจะเป็น YouTube คำผุน ร่วมมิตร Channel นะครับแล้วก็ทางเพจนะครับลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตร แล้วก็อีกเพจหนึ่ง คำผุนร่วมมิตรแฟนเพจไล่บ่จบจักเทื่อแอดก็ได้ทาเบิ่งอยู่ เมื่อคืนบ่ครับมันมันเป็นน้ำโทรศัพท์แมวไล่โดนๆปุ๊บมันไม่ฮ้อนมันก็ตัดผมก็งงกับ iPhone ด้วยครับ ผมพยายามอยากไล่ให้มันจบตลอดเพราะว่าเตรียม power bank ไป เมื่อคืนถึงตีสามนะครับ เบิ่งย้อนหลังเพจใด เมื่อคืนผมไล่ ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับล่องไปเบิ่งนะครับผมเขียนว่าเต้ยลาอยู่ครับเมื่อคืนนี้ นะครับ ตอนแรงพ่อกันครับอำเภอแวงน้อยขอนแก่น สวัสดีบุตรสาวนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังลงของนะครับ ความเคลื่อนความเคลื่อนไหวของ หมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับติดตามในทั้งสองเพจนะครับ ทาง YouTube ด้วยนะครับคำผุนร่วมมิตร Channel แล้วก็ หมอลำคำผุนร่วมมิตร ผมโมเมนคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจแล้วก็ ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับสองช่องทางสองเพจนะครับ ฝากพี่น้องไว้น้ำในกันแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พยายามสิไล่แล้วมาขึ้นติดเพลงเป็นอยู่ครับ หอดเพลงขู่หรูอย่างไรมันตัดตลอด <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทั้งห้าสิบคนนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวสิมา ไล่ตอนตั้งเวที แล้วให้เบิ่งอีกนะครับตอนตั้งเช็คหมู่ผาดแน่นอนครับ เรียนเชิญพี่น้องนะครับ เราอยู่ใกล้ แถวแถวตลาดลาวมาบตาพุดนะครับ มาม่วนนำกันนะครับพี่น้องกำลังเด้อจ้า แดดอีหลีครับผม ผมว่าสิย่างไปนี่ผมวิ่นมองมองอยู่ที่นี่ ผมว่าสิย่างไปไล่ใกล้ๆนะ ผมเลยนั่งอยู่ ใต้รถบัส ใต้รถหกล้อนะครับมันร้อนอีหลีนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆแดด เบาๆจักหน่อยเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งครับ สิพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศการตั้งเวทีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อคืน คืนม่วนบ่ครับผมทีมงานนอนตอนไหน หันหน้าออก หันออกหันหน้าออกทางพุ่นไหมครับบ่ได้เพิ่นบ่ให้หันออกถนนไหมครับพี่ เพิ่นให้หันไปทาง ต้นนกสาทางฝั่งพุ่นเลยไหมครับเพิ่นบ่ได้หันไปทางถนนเลย อันผู้ว่าจ้างเพิ่นว่าให้หันไปทาง หันไปทางป่าพุ่นไหมครับ มันจั่งบ่เสียงมันจั่งบ่รบกวนเพิ่นนะครับเพราะว่า บริเวณนี้มันเป็น แหล่งชุมชนนะครับ ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังฮ้านก็เป็นหอพักนะครับ ไปนอนกันไปนอนกัน บ้างยังคะ อ่าทีมงาน ทีมงานตั้งเวทีเพิ่นนอนแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เมื่อคืนนางเอกน้อง ปัทมนันท์คือบ่เห็นมาเอ้า อ่าน้องบัสลงแล้วแม่นเด้ครับ ก็นางเอกใหม่ก็คือ น้องจูนรวีการนะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจน้องจูนนำนะครับ ปีนี้ หลายครับศิลปินน้องใหม่ มีแต่คนเสียงดีๆนะครับยังไงฝากพี่น้องไว้นำแน่กันแล้วกันครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆผมสิมาไล่พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวให้ตั้งเวทีจักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมสิ มาไล่ให้เบิ่งอีกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ